ครับผมก็สวัสดีเข้าสู่ช่องสะออน Travel นะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสกลับมากางเต็นท์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็หลังจากที่ห่างหายการกางเต็นท์ไปประมาณ 3 ปีได้เนาะวันนี้ก็ มีโอกาสกลับมากางเต็นท์กับครอบครัวนะครับ วันนี้ก็ พ่อนะฮะ นาดา
ดาดาก็มาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพิ่งตื่นนอนเพิ่งตื่น
วันนี้เราก็จะไปกางเต็นท์กันที่อุทยานแห่งชาติตาดหมอกจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ จุดกางเต็นท์ ลานชมดาวนะฮะ ก็ วันนี้เราจะพักที่นี่ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะเดินทางไปที่อำเภอเชียงคานนะครับ จังหวัดเลย ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงอุทยานแล้วครับอีกประมาณสัก 20 นาทีก็จะถึงกันแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านหน้ากันเลยครับ ชำระค่าบริการ ก็ทางขึ้นก็ค่อนข้างที่จะชันนะครับ ก็ ใช้เกียร์ต่ำค่อยๆคลานขึ้นเป็น ช่วง ค่อนข้างที่จะชัน จากจุดชำระค่าบริการนะครับ ก็ขึ้นไป จุดกางเต็นท์ประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับ จะเป็น ถนนดำประมาณ 3 กิโลเมตร หลังจากนั้นก็จะเป็นทางลูกรังประมาณนี้ครับ ขึ้นไปอีก 2 กิโล ก็ ค่อนข้างที่จะไป ลำบากนิดนึงนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวัง นิดนึงสำหรับรถเก๋ง แต่รถกระบะรถยกสูงก็น่าจะไปได้ปกติ แต่รถเก๋งรถ โหลดเตี้ยโหลดต่ำก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงครับ วันนี้เราจองเป็นเต็นท์อุทยานนะครับ ซึ่งเราโทรมาจองกับเจ้าหน้าที่เมื่อตอนเช้า จองเป็น2หลังครับ หลังละ 405 บาท ก็จะมี หมอน แผ่นรองนอนถุงนอนนะครับ อย่างละ3ชุดที่เราแจ้งกับเจ้าหน้าที่ไว้ ก็มาติดต่อได้ตรงนี้เลยครับ เรากางทาร์ปกันเสร็จแล้ว บรรยากาศข้างหลัง สุดยอดเลย บรรยากาศดีมากทุกคน เมนูของเราวันนี้จะเป็น เมนูอะไรครับ
สิ้นดาดจ้าสิ้นดาด
ซินดาดซินดาด
สิ้นดาดแซ่บๆนี่ทำครัวนอกสถานที่ ก็จะประมาณนี้
ว้าว ดาดแล้วดาด
ปิกนิกปิกนิก
ดาดจนไหม้แล้ว
ไม่ไหวแล้วนี่ ต้องจิกให้ทันเด้อ
เป็นไงครับมื้อนี้บรรยากาศ
บรรยากาศดีบักคักเลย อากาศชิลๆ เย็น ตะเว็นตกดินตอนใดหั้งตะเว็นตกดินแล้ว
มักบ่มักบ่
หั้งอากาศเย็นดีคัก
ยึด
เป็นตามาอยู่เดะ ดีอยู่ บรรยากาศดีบักคักเลย
สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็ 6:30 นะฮะ อากาศดีมาก 17 องศานะครับ เช้านี้ ก็บรรยากาศรอบๆครับ ตอนนี้ก็ พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้น ด้านหลังเนาะ กำลังจะขึ้นแล้ว อากาศดีมาก หนาวนะตอนนี้รู้สึกว่า 17 องศาแต่ว่ามันลมแรงมันหนาว เดี๋ยวรอชมพระอาทิตย์ขึ้นกันกำลังขึ้นแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว อาบน้ำเก็บของกันเสร็จครับ ก็เราก็จะไป เชียงคานต่อแล้วกัน โอเค กำลังเสบียงเต็มรถเลย แน่นๆ ไปเดินทางกัน